เจ็ดแต้ม Straight flush.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันที่เกมไพ่ป๊อกเด้งกับเจมิงเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ วันนี้เจจะเข้าเล่นที่ห้องที่สองด้วยทุน ห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตาแรกก็จะวางไปเลยค่ะ ห้าสิบ มา มาลุ้นไพ่กันเลย อื้อหือ เจ็ดแต้มเจจะอยู่ก่อนนะคะ จะไม่จั่วเพิ่ม
เจ็ดแต้ม
ชนค่ะ อ่า ก็ยังดีนะคะ ยังถือว่าชนกับเจ้ามืออยู่ค่ะ อื้อหือ ไปค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตาต่อมาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ตานี้เจ๊ก็อ้าวแต่ตานี้วางหนึ่งร้อยดีกว่านะคะอ่าหนึ่งแต้มต้องจั่วเพิ่มค่ะอ่าจะเป็นยังไงอื้อหือหกแต้มมาลุ้นเจ้ามือกันค่ะว่าเจ้ามือจะกี่แต้มนะคะ อ่าโอ้โห
หกแต้ม
ชนอีกแล้วค่ะอือหือเปิดมาก็ชนกับเจ้ามือสองตาแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะมาค่ะ ตาต่อมากันเลย ตาต่อมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วางไปหนึ่งร้อยนะคะอือหือสามแต้มจั่วเพิ่มค่ะ หกแต้มเจ้ามือหกอีกไหมโอ้เจ้ามือสเตทนะคะ
หกแต้ม
เรียบร้อยค่ะเราจ่ายไปสามร้อยเลยนะคะ ตานี้จ่ายเด้งให้เจ้ามือเรียบร้อยค่ะ อ่าตาต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะวางหนึ่งร้อยนะคะ มาลุ้นไพ่กันสี่แต้มจั่วเพิ่มค่ะอ่าเราจะมาตามทุนเราคืนกันนะคะ ได้กินแน่นอนค่ะเก้าหลังเรา
เก้าแต้ม
แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เจ้ามือแค่หกแต้ม อย่าลืมนะคะ หากเพื่อนๆสนใจติดต่อ แอท ดี เอ็ม สี่แปด หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ อ่าตาต่อมา ตานี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วางหนึ่งร้อยเราจะมาตามทุนเราคืน อืมสามแต้มสองเด้งเอาจั่วไพ่เพิ่ม อือเท่าเดิม เพิ่มเติมก็คือไม่มีเด้งแล้วนะคะ อ่า เจ้ามือเท่าไหร่เจ้ามือหนึ่งแต้ม
สามแต้ม
โอ้โห รอดตายไปค่ะเรา เจ้ามือหนึ่งแต้มสามเด้งนะคะ เมื่อกี้ อืม มาค่ะ มาตาต่อมากันเลย ตาต่อมานะคะ ก็จะวางหนึ่งร้อยค่ะ อ่าเจ็ดแต้มสองเด้งอยู่ก่อนนะคะ เราจะไม่จั่วเพิ่มค่ะ มาลุ้นกินเด้งเจ้ามือกันนะคะ เจ้ามือกี่แต้มเจ้ามือเก็บเจ็ดแต้ม
เจ็ดแต้ม
แต่เรายังได้กินเด้งเจ้ามือนะคะ สวยค่ะ อ่า บวกมาอีกร้อยเก้าสิบเป็นหกร้อยสี่สิบนะคะ อ่ะ ทุนเรากลับคืนมาแล้ว ไปกันต่อค่ะ ตาต่อมาก็จะวะแทงหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะคะ สี่แต้มสองเด้ง จั่วเพิ่มเท่าไหร่เอ่ย สวยค่ะ สเตทฟัดนะคะ ตานี้เรา โอ้โห
Straight flush.
ได้กินเหนาะๆเลยค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะคะ ตานี้ได้กำไรแล้วไปกันต่อค่ะ ตาต่อมานะคะ อ่า ตาต่อมาก็จะวางแค่ห้าสิบค่ะ มาลุ้นกันจะเป็นยังไง หนึ่งแต้มนะคะ อ่ะ จั่วเพิ่ม อ๋อ ก็ยังถือว่าได้อยู่ค่ะ เก้าหลังนะคะเรา
เก้าแต้ม
โอ้โห รอดตายไปเจ้ามือหกแต้มสองเด้งนะคะ อ่า ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็วางแค่ห้าสิบพอค่ะ เราจะไม่โลภนะคะ เดี๋ยวเราจะขาดทุนสามแต้มต้องจั่วเพิ่มค่ะ เข้าไหม โอ้โห เรียบร้อย เสียแน่นอนค่ะ
ศูนย์แต้ม
เราตานี้เสียไปห้าสิบเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาค่ะ มาตาต่อมากันเลย ตาต่อมานะคะ เจ๊ก็จะวางห้าสิบเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นยังไงมาลุ้นกัน อ่าวางแค่ห้าสิบ
ไพ่แปด
ป๊อปแปดสองเด้งนะคะ สวยค่ะ ได้กินแน่นอนค่ะ ตานี้เรา อ่า ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มาเก้าสิบห้าเลยนะคะ เราวางแค่ห้าสิบค่ะ เราไม่ได้โลภมาก หามาตาต่อมากันเลย ตาต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะ ห้าสิบนะคะ อือหือสี่แต้ม ต้องจั่วเพิ่มค่ะ เท่าไหร่เอ่ย สี่แต้มเหมือนเดิม อ่า เจ้ามือเท่าไหร่
สี่แต้ม
เจ้ามือเก้าหลังนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราเสียนะคะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มา มาตามใหม่กันเลย ตานี้ก็จะวางเหมือนเดิมนะคะ ห้าสิบค่ะ มาค่ะ มาลุ้นไพ่กัน อือหืออ่ะ จั่วเพิ่ม จั่วเพิ่มได้ไหมเออแปดหลังก็ยังถือว่าได้อยู่ค่ะ
แปดแต้ม
เจ้ามือหนึ่งแต้มได้กินนะคะ เราสวยค่ะ อ่ะ ขึ้นมาเป็นพันสองร้อยห้าบาทแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ อ่า เรามาตาต่อมากันเลย ตาต่อมา อ่ะ วางหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วเรามาลุ้นกันค่ะ ตานี้จะเข้าไหม
สามแต้ม
สามแต้มเรียบร้อย เจว่าพอก่อนดีกว่านะคะ เราได้กำไรแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หากสนใจกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ